ส่องร้านอาหารเหลือแค่ไหน GP Food Delivery กระแส Food Delivery แม้ตอนนี้ตัวเลขจะลดลงบ้าง แต่ก็ยังถือได้ว่าติดลมบน และยังเป็นรูปแบบการขายที่คนทำธุรกิจยุคนี้ต้องนำมาใช้ ประเมินว่าตลาด Food Delivery ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีมูลค่าประมาณ แปดจุดหก หมื่นล้านบาท หรือหดตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้ว่าค่าใช้จ่ายในการสั่งอาหารเฉลี่ยต่อครั้งน่าจะปรับเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือมีราคาเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทต่อครั้งของการสั่ง ต้นทุนในการเข้าร่วมแพลตฟอร์ม Delivery ที่ผู้ประกอบการต่างรู้ดีคือ Gross Profit ที่แตกต่างกันไปตามแต่ละค่าย แต่มันก็ไม่ใช่แค่นั้น พอผู้ประกอบการจำเป็นต้องตั้งราคาโดยคำนึงถึงวัตถุดิบที่แพงขึ้นด้วย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าราคาอาหารเฉลี่ยจะต้องปรับเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ คำถามคือเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ การคิดค่า จี พี Food Delivery แบบไหนจึงจะถูกต้อง ชนิดที่ตั้งราคาขายแล้วไม่ขาดทุนจนต้องเข้าเนื้อตัวเอง ก่อนอื่นเรามาดูกันว่าค่า จี พี ของแต่ละค่าย Delivery ตอนนี้เป็นเท่าไหร่กันบ้าง Grab ค่า จี พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ Food Panda ค่า จี พี สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Line Man ค่า จี พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ Robinhood ไม่หักค่า จี พี แต่สามารถเลือกเป็น partner แนะนำเก็บเงินค่าขนส่ง Logistics Subsidy แปดเปอร์เซ็นต์ Shopee Food ค่า จี พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยข้อมูลดังกล่าวเป็นการยกตัวอย่างจากแพลตฟอร์ม Delivery ที่คนส่วนใหญ่เลือกใช้บริการ สังเกตว่าค่า จี พี ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่รวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของแอป โดยจะคำนวณจากรายได้ที่ได้รับจากรายการสั่งอาหารนั้นๆไปเรียบร้อยแล้ว เช่น รายการสั่งอาหาร หนึ่งร้อย บาท หักค่า จี พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับแอปมีรายได้ สามสิบ บาท รายได้ สามสิบ บาทจะหักอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองจุดหนึ่ง บาท หมายความว่าทางร้านอาหารจะมีต้นทุนใช้บริการจากรายการดังกล่าวอยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่ง บาท เมื่อรู้ว่าต้นทุนที่ควรคิดเพิ่มคือ สามสิบสองจุดหนึ่ง บาท แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอาตัวเลข สามสิบสองจุดหนึ่ง นี้ไปบวกกับราคาอาหารในทันที เพราะหากเป็นเช่นนั้นราคาจะโดดสูงไปมาก แทนที่จะได้ลูกค้าเพิ่ม ใครเห็นราคาอาจจะตกใจจนเราขายไม่ออกกันเลยทีเดียว งั้นลองมาดูสูตรคำนวณที่เป็นมาตรฐานที่ใช้ได้จริงในการตั้งราคาสำหรับ Delivery สูตรมาตรฐานคำนวณตั้งราคาขาย Delivery ราคาหน้าร้านหาร หนึ่งร้อย ลบค่า จี พี บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับราคาขายใน Delivery ยกตัวอย่างเช่น ราคาหน้าร้านตั้งไว้ สี่สิบ บาท ราคาขายใน Delivery เท่ากับ สี่สิบ หาร หนึ่งร้อย ลบ สามสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่สิบ หาร หกสิบเจ็ดจุดเก้า คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ ห้าสิบแปดจุดเก้า บาท แต่เชื่อเถอะว่าสูตรนี้ไม่ถูกใจพ่อค้าแม่ค้าแน่ๆ ก็ด้วยความที่มันดูยุ่งยาก และใช่ว่าทุกคนจะเก่งเรื่องคณิตศาสตร์เหมือนกันทั้งหมด ก็มีอีกรูปแบบที่น่าจะใช้ได้ดีกว่านั่นก็คือการใช้เครื่องคิดเลข เป็นตัวช่วยในการคำนวณ การคำนวณตั้งราคาขาย Delivery แบบใช้เครื่องคิดเลข ยกตัวอย่างเช่น ยอดสั่งออเดอร์เข้ามา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ถ้าหัก จี พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเสีย จี พี เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่สิบสอง บาท และหักอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายที่หักคือ สี่สิบสอง บาท เท่ากับเสียภาษี สี่สิบสอง คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองจุดเก้าสี่ บาท ทีนี้ก็เอาค่า จี พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สี่สิบสอง บวก ส องจุดเก้าสี่ เท่ากับ สี่สิบสี่จุดเก้าสี่ บาท เท่ากับว่ายอดที่จะโดนหักจากราคาขายนั่นก็คือ สี่สิบสี่จุดเก้าสี่ บาท เท่ากับว่าร้านจะได้เงินจากยอดนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลบ สี่สิบสี่จุดเก้าสี่ เท่ากับ เก้าสิบห้าจุดศูนย์หก บาท ซึ่งถ้ารู้ต้นทุนค่า จี พี รวมที่ต้องจ่ายก็จะทำให้ตั้งราคาขายได้แบบไม่ขาดทุน แต่หลายคนก็บอกว่าใช้เครื่องคิดเลขมาช่วยมันก็ยังดูยากไปอยู่ดี เอาแบบที่เป็นสูตรสำเร็จไม่ต้องคิดมาก เอาไปใช้ได้เลยแบบนี้มีไหม คำตอบคือมี ซึ่งได้ผู้ที่มีประสบการณ์คำนวณออกมาเป็นตัวคูณที่สามารถนำไปใช้ได้เลย Grab ราคาหน้าร้านคูณ หนึ่งจุดสี่แปด Food Panda ราคาหน้าร้านคูณ หนึ่งจุดห้า LINE MAN ราคาหน้าร้านคูณ หนึ่งจุดสี่แปด Robinhood ราคาหน้าร้านคูณ หนึ่งจุดสอง Shopee Food ราคาหน้าร้านคูณ หนึ่งจุดเจ็ด ยกตัวอย่างเช่น ร้านชานมไข่มุกแห่งหนึ่งใช้บริการแอป Delivery ของ Grab ราคาเมนูที่ลูกค้าต้องการคือ สี่สิบ บาท ราคาขายแบบ Delivery คือ สี่สิบ คูณ หนึ่งจุดสี่แปด เท่ากับ ห้าสิบเก้าจุดสอง ปัดขึ้นเป็น หกสิบ เท่ากับว่าควรขายในราคา หกสิบ บาท ซึ่งเป็นราคาที่เหมาะสมและไม่ขาดทุน ทั้งนี้แพลตฟอร์ม Delivery ในยุคนี้มีการปรับกลยุทธ์ด้านการตลาดให้ยืดหยุ่นตามสถานการณ์มากขึ้น เช่น บางแพลตฟอร์มได้ทำตลาดร่วมกับร้านอาหารที่ได้รับความนิยม หรือมีการสั่งซื้อที่สูง และมีการจัดแคมเปญส่วนลดค่าอาหารเมื่อซื้อครบตามที่กำหนด รวมถึงมีการใช้กลยุทธ์แบบ Subscription Model ซึ่งช่วยให้ผู้สั่งได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการจัดส่ง รวมถึงมีส่วนลดหรือมีค่าใช้จ่ายในการใช้บริการอื่นในแอปพลิเคชัน ดังนั้นก่อนจะเข้าร่วมแพลตฟอร์ม Delivery ใดๆก็ตาม ควรศึกษารายละเอียดให้รอบด้าน และต้องไม่ลืมเรื่องของการคำนวณต้นทุนที่แท้จริงในแต่ละเมนู เพื่อให้นำตัวเลขที่แท้จริงมาใช้คำนวณในการตั้งราคาขาย Delivery ได้อย่างถูกต้อง
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด